สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Lanna Sword นะครับ Lanna Sword ของผมก็จะมีเพจใน Facebook นะ ก็มีหลายท่านทักเข้ามาคุยมาสอบถามมาอะไรนะ เรื่องการลงรักเรื่องการอะไรนะใครจะลงรักเองก็โทรทักมาคุยกันก็ได้ไม่มีปัญหา ก็ แนะอะไรพอจะแนะนำได้ก็แนะนำไปนะก็มี 2 ช่องทางนะ3แล้วกัน Facebook ส่วนตัวแล้วก็เพจ Facebook แล้วก็ ทางช่อง YouTube นี่แหละ ก็ทักเข้ามานะครับลิงก์จะอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงไหนมุมไหนสักมุมเนี่ยที่มีลูกศรข้างล่างอ่ะกดเข้าไปแล้วก็มันจะมีที่ผมใส่ลิงก์ Facebook ไว้ข้างใต้นั้นนะ วันนี้มีอะไร วันนี้ พอดีลูกค้า ส่งดาบมาลงรัก ก็ ไม่มีอะไรทำก็ขออนุญาตลูกค้าแล้วว่าขอเอาดาบมา รีวิวหน่อยแล้วกันว่าเป็นยังไงก่อนลงนะผมจะได้ ว่าลูกก่อนลงเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวหลังลงเดี๋ยวเรามาทำ EP ต่อจากนี้กันว่า ความคืบหน้าเป็นยังไง มาดูเล่มแรกกันเลย จำไม่ได้เหมือนกันลูกค้าสั่งจากไหนมานะ เดี๋ยวมาเปิดดูพร้อมกันเลย เล่มนี้ส่งมาจากหางดงเชียงใหม่นะ โอ้นี่ เดี๋ยวมาดูกันว่างานใครจะฝักคุ้นๆ นี่ โอ้เหมือนจะเป็นไว้หางเป็ดนะ ไว้หางเป็ดตรงนี้นี่ของพ่อสลาบุญตันแก้วเสมอใจนะ ที่บ้านห้างฉัดเหนือเล่มนี้สวย สวยเลย มา เดี๋ยวผมขอวัดความยาวก่อนไหนๆก็จะรีวิวให้เขาละ ความยาว 19 19.5 นะครับ ความจริง 19.5 นี่มันเป็นดาบส่วนใหญ่ที่ผมมีนะที่ยาวประมาณนี้19 19.5 นี่แหละ คือ ดาบความยาวประมาณนี้มันจะได้ มันคล่องตัวมันคล่องตัวมากถ้ายาวเกินกว่านี้ยาว 21 22 นี่ก็พอไหวอยู่แต่ถ้าเกินไปเนี่ย จะถือว่าดาบยาวเกินนะขนาดผมสูง 183 นะ ผมยังมองว่าเอ้ยดาบ 23 24 นิ้วนี่ยาวเกินไปไม่เหมาะกับการใช้งานจริงนะ เนี่ย เล่มนี้สวยให้น้ำหนักที่โอเคเลย ก็ ฝังทองนะ แล้วก็อันนี้ตาเต่าเต่ากลมเนี่ยของพ่อสลาทัน พ่อสลาตันนะไม่ใช่ทันนะพ่อสลาตันเดี๋ยวมาลุ้นอีกเล่มของใครไม่รู้นะ เพราะไม่ได้ถามลูกค้าว่าเอ้ยสั่งจากใคร แต่เล่มนี้ โอเค ฝักของลุงช่วยเนี่ยเขย่าไม่ลงนะแน่น หวายแน่น นี่ นี่นะ ฝักดาบจะออกสีสว่างสว่างหน่อยก็คือไม้ใหม่นี่เองนะ ก็ เล่มนี้เนาะ วางไว้ก่อนหนึ่งเล่ม นะ ส่วนอีกเล่มหนึ่ง เล่มนี้ยาวมากดูจากไซส์กล่องคนละเรื่องเลยเดี๋ยวมาดูกันว่า เป็นดาบอะไร นะครับ แกะยังไงเนี่ย มีดเล่มนี้เป็นได้ทุกอย่างเลย ทั้งมีดเหลา ทั้งมีดแกะกล่องสารพัดประโยชน์ เล่มนี้ส่งมาจาก นครสวรรค์อำเภอไผ่สาลีนะครับของ พระอาจารย์ ปารวีนะครับ ก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ โอ้โห บ่งบอกเลยว่ามาจากวัด นะ ก็คือหลวงพี่เขาทักเข้ามา ว่าจะส่งดาบมาลงรักแต่ก็จำไม่ได้ว่าท่านได้หรือผมได้ถามท่านไปไหมว่า ท่านสั่งดาบจากที่ไหนมานะ ก็มาดูกันแล้วกัน คือหลังๆมานี่ผมก็เริ่มชอบแล้วนะเรื่องลงรักนะถ้าไม่ลงรักมันก็ไม่สวยนะ จริงมันต้องลง ยาวมากเลยเล่มนี้ เล่มนี้ถ้าดูจากงานหวายแล้วน่าจะเป็นของพ่อทันนะ ของพ่อทันเพราะผมมีแบบนี้เล่มหนึ่งของพ่อทัน นะ ดูจากงานหวายนี่อันนี้ของพ่อทัน อันนี้ของพ่อทันนะครับ โอเค นะครับ อ๋อนี่โอ้ของพ่อทันจริงด้วย โอ้กูลำปางนี่เองนะทรงกูลำปางของพ่อทัน ของพ่อทันนี่เอกลักษณ์ก็เต่าหน้าตาแบบนี้นะ นี่นะครับเต่า พ่อทันนะนี่จะเป็นอย่างนี้นะอันนี้ก็เคยมีคลิปที่รีวิวไปแล้วเนาะ ของพ่อทันนะ ผมก็สั่งไปเล่มหนึ่งก็ใบมาถึงแล้ว ก็จะมาทำด้ามทำอะไรเอง กูลำปางขัดเงาแต่เล่มของผมอ่ะเดี๋ยวว่างๆจะทำคลิปให้ดูเล่มนั้นผมไม่ให้ขัดผมไม่ได้ให้ขัดเพราะว่า ผมอยากได้ดิบๆนะเดี๋ยวมาดูกันนะ ก็อันนี้ของพ่อทันนะครับ อันนี้เขย่าก็ไม่ร่วงเหมือนกันนะ แต่นี้เล่มจะใหญ่กว่านะ นี่ เห็นไหม ยาวต่างกันนะ ขนาดก็ความยาวต่างกัน แต่ไม้ก็เป็นไม้สักเหมือนกันนะ แต่สีของไม้ก็ต่างกันก็ว่า สีของไม้มันไม่ใช่ตัวบ่งบอกนะ ก็สองเล่มนี้เดี๋ยว ที่ผมจะทำให้ลูกค้าเนี่ย นี่นะ ถ้าเริ่มต้นเนี่ย มันก็จะประมาณนี้นะ ก็จะเห็นลายไม้ก่อนนะ พอทำได้ประมาณนี้เนี่ย เห็นลายไม้ก่อน ทาบางๆก่อนแล้วผมก็จะส่งให้ลูกค้าดูถ้าลูกค้าโอเค ก็เอาแค่นี้นะแบบนี้ก็สวยไปอีกอย่างหนึ่งนะ ก็คืออารมณ์เหมือนดาบเก่าอะนะ ดาบเก่าเขาก็จะทำประมาณนี้ดูหวาย เขาจะไม่เข้มมากไอ้ที่มันเงาๆเนี่ยก็เพราะมันผ่านการใช้งานผ่านการเวลาผ่านการจับการ วางเอาไปถูนั่นถูนี่มาจับแล้วจับอีกอย่างเงี้ยผ่านการถือการจับใช้งานมานานมันก็เลยทำให้ดูหวายเนี่ยมันจะมีความเงานะ ฝักก็จะมีความเงาเพราะว่าถูกเสียดสีโดยเสื้อผ้าบ้างอะไรบ้างนี่แหละ แต่ตอนเริ่มต้นก็คงจะประมาณนี้แหละนะก่อนที่จะมีการ สัมผัสอะไรมาตลอด บางทีก็เล่มนี้อาจจะเป็นร้อยปีอย่างเงี้ยอยู่มา100 ปีแล้วอันนี้เพิ่งทาได้ไม่กี่เดือนอย่างนี้นะ นี่นะ หรือถ้าเกิดว่าลูกค้าบางคนชอบ ก็นี่เห็นไหมบางคนชอบก็จะทำเข้มหน่อยเข้มหน่อย เข้มหน่อยแต่ว่า ก็ไม่ถือว่าดำเลยนะหลายคนชอบแบบนี้ก็คือ เนี่ย ก็จะทำให้เวลาสะท้อนแสงมันจะเป็นเห็นลายไม้ออกมาจางๆก็คือแต่มองกลางวันมันจะดำเลยนะ นี่แหละ นี่ เห็นไหม ก็ความเข้มต่างกันนะ ก็ถ้าอีกระดับหนึ่งก็จะดำไปเลยแต่หวายก็จะเห็นอยู่นะ ก็แล้วแต่ความพอใจของลูกค้าแต่ละท่านแล้วกันเนาะ นี่แหละผมจะทำแบบนี้ส่วนเรื่องราคาผมบอกในคลิปที่แล้วแล้วนะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังคลิปที่แล้วก็บอกอีกรอบก็ได้ว่า ผมคิดรอบแรกอะ300นะรอบต่อไปคิดละรอบละ150นะส่วนใหญ่ก็จะจบกันที่2รอบหรือ3รอบหรือถ้าใครอยากได้เข้มกว่านั้น ก็ว่ากันไปอีกหรือจะทำให้เงาเลยก็ได้เงาแบบว่าเงาแวบผมก็ทำได้นะแต่ใช้เวลานานนะถ้าใช้เวลานานก็อาจจะมีค่าเสียเวลาอะไรเพิ่มขึ้นเพราะว่า เงาเลยมันจะต้องโอ้โหหลายขั้นตอนสารพัดอย่างต้องขัดต้องอะไรอีกนะ ต้องเก็บต้องบ่มนะ ที่คิด300ในรอบแรกทำไม300รอบแรกทำไมรอบ2แค่150เองผมคิดค่าเสี่ยงภัยเห็นใจผมเถอะมันอันตรายนะนี่ วันนั้นทาก็โดนอีกแล้วนี่เห็นไหม นี่ แดงๆนี่ แดงๆง่ามมือนี่ก็โดนอีกแล้วนี่เห็นไหมดีนะในขนาดป้องกันแล้วนะใส่มิดชิดแล้วนะยังโดนนะ คือถ้าใส่เสื้อแขนสั้นไว้นี่ผมตายแน่เลยนะ โดนทีเป็นหมื่น นะครับ โอเคไหนๆก็เอาอันนี้มาเอาออกมาแล้วนะ ก็เอาโชว์ใบหน่อยนะ อันนี้เล่มนี้คือเล่มที่เป็น ไว้แหลมหางเป็ดอันนี้ที่เคยทำคลิปนะแต่บางคนก็บอกไม่ใช่บางคนก็บอกปลายข้าวนะอันนี้ก็เดี๋ยวว่างจะมาทำคลิปอีกทีหนึ่งนะ ส่วนอันนี้ก็ นี่เคยทำคลิปไปแล้ว นะ น่าจะใช่มั้งคลิปแนะนำตัวมั้ง ก็นี่ดาบเล่มแรกของผมนะ นี่ ใบก็เป็นแบบนี้นะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตาม2เล่มนี้กันว่า จะเป็นยังไงหลังจากลงรักไปแล้วจะออกมาสวยไหมนะครับ คือ เพื่อนๆจะได้รู้ด้วยว่า เล่มนี้ ที่ไม้ที่ลายไม้ไม่เยอะค่อนข้างสว่างเนี่ย ค่อนข้างขาวเนี่ยหลังทามาแล้วจะเป็นยังไงส่วนเล่มนี้ลายไม้ออกชัดเจนเลยหลังทาออกมาแล้วจะสวยแค่ไหนนะแบบไหนจะสวยกว่ากันนะ สองเล่มนี้แน่นอนต้องมีความแตกต่างนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะออกมายังไงมาลุ้นกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ